สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับในวันศุกร์ นะครับ29 มีนาคมนะครับวันนี้ฟุตบอลสุดสัปดาห์ครับกลับมาเตะกันตามปกติแล้วนะครับในระดับสโมสรนะครับหลังจากที่ จบช่วงเบรกทีมชาติไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีลีกชั้นนำลงแข่งขันกันถือว่าไม่น้อยนะแล้วก็อาจจะเก็บลีกดังๆมาฝากด้วยนะครับสองคู่วันนี้นะครับจัดมาแล้วนะครับไปดูคู่แรกก่อนนะครับเป็นศึกบิ๊กแมตช์ในฝรั่งเศสนะครับเป็นเกมระหว่างลิวเจอกับรองนะครับ สองทีมนี้ถือว่าชื่อชั้น แล้วก็เรื่องของมาตรฐานเนี่ยนักเตะแล้วก็ทีม ค่อนข้างอยู่ในระดับเดียวกันนะครับผลงานก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีไม่มากแต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะครับ ลิวเสมอมา3เกมติดนะครับ แต่ว่าไม่แพ้ใครมา5เกมติดต่อกันส่วน ทางฝั่งของรองนะครับ ชนะมา2จาก3เกมหลังสุดนะครับแล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับ เกมนี้ต้องบอกว่ามีความสำคัญนะเพราะว่า ทั้งสองทีมครับอยู่ในช่วงที่กำลังลุ้นพื้นที่ ไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับลิวอยู่อันดับ4รองอยู่อันดับ6นะครับแต้มห่างกันแค่1คะแนนนะครับถ้าวันนี้ชนะได้จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงสูงมากนะครับแต่ว่าที่นี้ผมคิดว่าลิวเป็นทีมที่ค่อนข้างจะมีเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับเกมรุกปีนี้อาจจะฝืดๆไปนิดนึงอาจจะยิงได้ไม่ค่อยเยอะเหมือนปีก่อนๆส่วนรองปีนี้มาตรฐานก็ถือว่าแกว่งไปเยอะนะคือบทจะดีก็ดีบทจะแย่ก็คือแย่เลยเหมือนกันนะครับคือเดาทางได้ยากนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับมีโอกาสออกหน้าเสมอสูงนะครับน่าจะกินกันลงลำบากเหมือนกันเพราะว่าสถิติที่ผ่านมาการเจอกันเนี่ย ก็หนักไปทางเสมอเยอะด้วยนะครับวันนี้เขาให้แฮนดิแคปเหนือกว่าทางฝั่ง ลิวนิดหน่อยนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนดีกว่ามีโอกาสออกหน้าเสมอสูงนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพนะครับหยิบมา1คู่จะเป็นเปสตันเจอกับรอตเทอร์แฮมนะครับ เปสตันอยู่อันดับ9นะครับ56คะแนนตามหลังพื้นที่โซนคว้าเพย์ออฟเนี่ยอยู่5คะแนนนะครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่า อาจจะไม่แน่นอนเท่าไหร่นะอาจจะมีหลุดเสมอบ้างแพ้บ้างแต่ว่าภาพรวมถือว่าไม่ได้แย่ นะครับเพราะว่าแพ้แค่เกมเดียวจาก9นัดแล้วก็ชนะไปถึง6เกมนะครับส่วน รอตเทอร์แฮมนี่ตรงกันข้ามเลยนะครับ ตอนนี้กำลังระส่ำหนักเลยจมอยู่อันดับบ๊วยนะครับ20แต้มจาก38เกม ห่างจากโซนปลอดภัยอยู่19คะแนนก็น่าจะการันตีแล้วนะครับว่า ตกชั้นอย่างแน่นอนนะครับไม่น่ารอดนะครับผลงานก็ตามสภาพเลยนะครับรอตเทอร์แฮมยิงใครไม่ได้มา4เกมติดแล้วก็แพ้มาขออภัยไม่ ชนะใครมาติดต่อกัน15เกม แพ้ไปทั้งสิ้น11นัดนะครับเกมรับถือว่ายุ่ยมากนะครับวันนี้ไปเยือนเปสตัน ที่ต้องบอกว่าโอเคแหละเปสตันอาจจะเป็นทีมที่ไม่ได้ลุกจ๋าแต่ว่า วันนี้เนี่ยด้วยความที่เหนือกว่าทุกด้านเกมรับก็ ของทีมเยือนก็ถือว่าค่อนข้างเป็นจุดอ่อนเพราะช่วงเกมนี้เปสตันน่าจะเก็บผลที่ต้องการได้อาจจะ 2-0 ไม่ก็ 3-0 ได้นะครับผม สรุปนะครับ2คู่วันนี้ที่ให้เลือกเชียร์กันก็จะมี ในส่วนของ เปสตันครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นรองนะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ